แต่ก่อน
ป้าถิ่มแล้วครับ
ป้าทิม
ปล่อยถิ่มแล้วครับคือบ่มียางแล้ว
บ่มีอย่างเลย
เบิ่งหน้ายางเบิ่งนี่เลยบ่มีห้อยเกียดเลยครับ
นี่นะครับเบิ้ง
นะครับ
ปล่อยถิ่มแล้วนี่หาแต่มือเสียวลงเตาถ่านเท่านั้น
อาจจะมือเสียวลงเตาถ่านเท่านั้น
อาการพี่นะครับหมุนรอบต้น
แต่ละปีสิยับขึ้นประมาณคืบหนึ่งกะว่าให้ตัดได้ปีหนึ่ง
บ่ได้ยับลง
บ่มีแต่ยับขึ้นไปเรื่อยเพราะว่าขันกลับลงข้างใต้นี่บ่มีแล้ว
ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับพบกันอีกแล้วกับพ่อหมอเกษตร มื้อนี้พ่อหมอได้ลงมาติดตามแปลงของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับที่ลูกศิษย์ได้มาเฮ็ดไว้ของเดือนที่แล้วนะครับว่า เขายืนอยู่บ้านใดตำบลใดเรายางเพิ่นเป็นแบบใดลักษณะจังใดตายหนึ่งเกิดจากหยังไปเบิ่งกันพี่น้องมา
ครับนัดกันไปแล้ว ทางลงทางไหนบัดทางพี่
มาสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวนะครับชื่อหยังอยู่บ้านใดอยู่อำเภอใดตำบลใด
ผมชื่อพนมกาลิงนะครับ
ครับ
อยู่บ้านหนองโน่ตำบลโพนทองอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ครับผมอยู่อำนาจเจริญ เดือนที่แล้วได้มีลูกศิษย์ลงมาเฮ็ดไว้แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ
แล้วคิดว่าจังไดเดือนหนึงนี่คิดว่ามันสิได้บ่มันสิออกบ่มันสิไหล
บ่คิดเด้อครับตอนนี้บ่คิดจักเปอร์เซ็นต์เลยล่ะครับ
บ่คิดจักเปอร์เซ็นต์นะครับมันว่ามันสิได้แม่นบ่
<laughs> แม่น
ลูกศิษย์มันบอกว่าจังไดแน่
เพิ่นบ่บอกนะครับเพิ่นว่าถ้าเบิ่งนำกัน
ถ้าเบิ่งนำกันนะครับ
เพิ่นว่าใช้เวลาเดือนหนึงแล้วเพิ่นสิมาพิสูจน์จะมาถาเบิ่งนำกันว่าผลสิเป็นจังได
ครับผม
เพิ่นบ่ได้บอกว่าของเพิ่นดีหรือบ่ดีเพิ่นบ่ได้ว่านะครับ
นะครับ นะครับนี่คือนะครับที่ลูกศิษย์ได้ลงมาเฮ็ดไว้เดือนนึงแล้วนะครับคุณพ่อบอกบ่ทันเสือ
ครับพอดีครบ เดือนพอดี
เนาะครบเดือนพอดีนะครับมื้อนี้เขาจะมาพิสูจน์กันจะเบิ่งกันว่าที่เฮ็ดไว้10ต้นแม่นบ่พ่อ
ครับครับประมาณนี้แหละครับ
ว่ามันสิออกบ่มันจะไหลบ่ตามความพึงพอใจของพ่อบ่มื้อนี้สิเบิ่งกันนะครับพี่น้องไปเบิ่งต้นแรก
นะครับต้นแรกต้นไหนล่ะ ต้นนี้เพิ่นร้อยขีดว่าซั่นเดี๋ยว
เดี๋ยว ต้นนี้นะครับคือได้เฮ็ดไว้แม่นบ่พอ
แม่น
แต่ว่า
ใส่อยู่
ได้กรีดนะครับ
เพิ่นร้อยเกียรติเพิ่นร้อยเกียรติ
นี่นะครับ คือผูกบ่ให้กรีดว่าซั่นแต่ว่ากรีดนะครับนี่ออกลักษณะจังซี่ แต่ก่อนนี่ ลักษณะจักมีดเต็มโปพอ
โอ้หลายหลายหลายอยู่เป็น10พุ่นแล้ว
เป็น10มีดจังซี่เต็มโป
ครับ
นะครับ นี่คือกรีดแล้วนะครับตัวแรกอ่ะ
ไปเบิ่งต้นที่สองกันนะครับว่ามันจะไหลบ่จะมีน้ำยางบ่นะครับให้เห็นบ่เพราะว่าพ่อบอกว่าต้นนี้เป็นไงบ่
ตัวนี้ ป้าถิ่มแล้วครับ
แต่ก่อน ป้าทิม
ปล่อยถิ่มแล้วครับคือบ่มียางแล้ว
บ่มีอย่างเลย
เบิ่งหน้ายางเบิ่งนี่เลยบ่มีห้อยเกียรติเลยครับนี่
นี่นะครับเบิ้ง นะครับ
ปล่อยถิ่มแล้วนี่หาแต่มือเสียวลงเตาถ่านเท่านั้น
ถ้าแต่มือเสียวลงเตาถ่านเท่านั้น
<laughs> ตาจะมือเจียวลงเตา
ครับ
เอาพ่อกินเลยมังได นี่คือต้นที่สองพ่อเห็นแล้วลักษณะแต่ก่อนพ่อบอกว่าอย่างไรก็ต้นนี้
แต่ก่อนบ่มียางเลยครับ
แต่ก่อนบ่มีอย่างเลย
บ่มีครับบ่มีจนได้ป้าถิ่มนะไป
บ่มีครับบ่มีจนได้ป้าถิ่มนะไป
จนได้ป้าถิ่มไปว่าซั่นแล้วมื้อนี้ล่ะ ที่เห็น
ตามเต็นท์นี่รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับมีน้ำยางออกมานี่ครับ
ตามเต็นท์นี่รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับมีน้ำยางออกมานี่ครับ
ครับผมรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วนะครับ
รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ
ไปเบื้องต้นที่3ต่อไปนะครับ
นี่เลยนะครับตัวที่3คือต้นใหญ่เลยตัวนี้
โอ้มันนายดีนะพ่อเนาะเห็นปะ นี่นะครับ
มีอยู่มีน้ำยางอยู่
มีน้ำยางอยู่
มีอยู่ตัวนึงมันมีอยู่
แต่ก่อนนี่เป็นยังไง
เขาเปิดจังสิมันสิบ่มาหรอกครับว่ามันสิคอยมาที่หลังก็หลายหลายมีดจังสิมา
หลายมีจริงๆมาแต่ว่าอันเปิด
แต่ว่าที่เขาเปิดเทื่อแรกมันเห็นซ้ำนี่ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ
นะครับถือว่าดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้น
ไปดูต้นต่อไปนะครับต้นที่4นี่นะครับ นี่คือต้นที่4นะครับ เพราะว่าเราเปิดแรกๆมันก็จะไม่เต็มที่เหมือนที่เราเปิดไปหลายๆมีดนะพ่อเนาะ ถ้าเปิดโอ้เปิดแรกไหลโจกโจกนี่ นั่นดิอ้วงแดงกันมันนะเอาอ้วงมาใส่เลยพ่อพี่น้อง เปิดตั้งอ้วงไม่ทานแล้ว
ยังเปิดน้ำไม่นี่10 เมตรยังบ่ทันได้พอถ้วยเลยครับ
ยังเปิดน้ำไม่ใน10 เมตรยังบ่ทันได้พอถ้วยเลยครับ
10 เมตรวันนั้นพ่อถวย เปิดรอบแรกก็10 เมตรมัน
เพื่อสิได้เต็มถ้วยต้องเกิน10 เมตรพุ่นละ10 เมตรบ่ทันเต็มถ้วยแต่ว่าก็สิเก็บ เพราะมันโดนนี่แต่มันถึงมันก็มียางออกมาอยู่
ครับผมอันที่บ่ทันได้ถึงกะ
ที่บ่อันนี้มันคือมันบ่ถึง
<laughs> อันที่บ่เห็นขึ้นบ่ทันได้ถึงบอกว่า
มันบ่ถึงยางเพราะผมตาบ่ดีครับบ่ได้ ปกติใส่แว่นกรีดยางมันต้องมีแว่นอีกอันหนึงอ่ะ
เอาแว่นมาคนละอัน
อันนี้มันแว่นยางมันบ่เห็น
<laughs> นี่แว่นยางนะครับแว่นเดินนะครับ
ตาบ่ดีเป็นกรีด
ต้นที่ 4นะพ่อเนาะ เห็นแล้วเป็นพ่อปะนี่
ดีขึ้นอยู่ครับดี
ต้นที่5นะครับเรามาดูกันนี่ว่าปล่อยทิ้งเหมือนกันนะพ่อเนาะ บ่ได้กรีดเลยว่าซั่น นี่นะครับต้นที่5มาทั้งน้ำยางนะทั้งน้ำเลี้ยงนะครับต้นนี้เป็นว่าพ่อ นะครับ เห็นแล้วต้นที่5ไปเบิ่งต้นที่6กัน กันหน่อยลงตลอดตัวบ่
นี่กรีด จักเมตรเขากรีด2 เมตร
นะครับต้นที่6ต้นนี้นะครับมาดูกัน ว่าพ่อจะกรีดตรงไหน
ยกขึ้นไปว่าทั้งนี้มันตายแม่น
แต่นี่มันตายนี่ทั้งไตบ่มีบ่ แล้วมื้อนี้ล่ะ
ปกติมันบ่มีหรอกนี่เลยปลาถิ่ม
ปกติมันบ่มี เอาแต่ตอนนี้มันมาแล้วแม่นบ่ นี่นะครับปกติพ่อบอกว่า ข้างล่างจะไม่มีแม่นบ่พ่อ
บ่มีแล้ว
มันจะไหลขึ้นเทิง
เขาปล่อยไว้ก็ปล่อยขึ้นเรื่อยยกขึ้นไปสูงใหม่เรื่อย
นี่เลยนะครับนี่อันบ่ทันถึงเนาะบ่ทันถึงเนาะ
คืออยู่ครับดีอยู่ดีอยู่ดีขึ้นอยู่ตามที่ผมเบิ่ง
ดีขึ้นอยู่นะครับเอา
นี่ขนาดปลาถิ่มเนี่ยมันออกว่าซ้ำนี่
เพราะว่าพ่อบอกได้ก็อันถ้ามันตายนี่ ถึงๆมันจะมีแม่นบ่
หม่องมันใหม่เฮาต้องเปิดไปหม่องใหม่เรื่อยเพราะว่ามันตายมันสิตายยับขึ้นไปเรื่อย
อ๋อยางมันสิไหลขึ้นถึง
เนี่ย
แต่ทั้งใต้นี่จะบ่มีแม่นบ่
ข้างใต้คือมันบ่มีแล้ว
แล้วที่เห็นลักษณะนี่ล่ะที่บอกว่าบ่มีแล้วล่ะกลับมานี่
นี่แหละก็ซ้ำเห็นน้ำกันนี่แหละครับมันก็มาเองมันอยู่นี่
นี่แหละก็ซ้ำเห็นน้ำกันนี่ครับมันก็มาเองมันอยู่นี่
มาเองมานะครับ1 เดือนนะครับ อันนี้คือต้นที่7นะครับ พ่อบอกว่าปะทีมแล้วนานี่ เพราะว่ามันตายมันบ่ได้ นี่แหละ
นี่มันก็ถึงน้ำยาง
ครับผม แต่ตัวนี้มาท่านถึงเนาะมาท่านถึงเนาะ แต่ว่าพ่อบอกว่าถ้ามันถึงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ตะ
ถ้ามันถึงมันสิมีน้ำเลี้ยงออกมานำถ้ามันถึง
ครับ
อันนี้มันถึงน้ำยางข้นๆนี่แสดงว่ามันบ่ คันมืออาชีพเขาอีหลีมันต้องถึงน้ำเลี้ยงคนแล้ว
ครับผมอันนี้คือต้นที่บอกว่าปล่อยไว้เลย คือหนานี่บ่เกิดกี่จักเทื่อละ
ปลาถิ่มแล้วครับหลายปีโดนแล้ว
ป้าทีมโดนแล้ว
ทีมตัวนี้แล้วก็มาขึ้นนานี่ พอนานี่ตายก็ขึ้นไปนาข้างนั้น
หน้าหลังพี่นะครับหมุนรอบต้น
ต้องย้ำขึ้นไปนะครับ
แต่ละปีสิยับขึ้นประมาณคืบหนึ่งกะว่าให้ตัดได้ปีหนึ่ง
บ่ได้ย้ำลง
บ่มีแต่ยับขึ้นไปเรื่อยเพราะว่าขันกลับลงข้างใต้นี่บ่มีแล้ว
นี่นะครับต้นที่8ต้น เล็กเพชรขี้หนูต้นนี้ <laughs> พอหามงกีดอยู่เล็กเพชรขี้หนูเลยเอา นี่นะครับถ้ากรีดถึงจริงๆมันจะเป็นไหลโจกๆ
เป็นไหลจุก
ถึงยางตัวนี้
มันเป็นไหลโจกๆนี่คือต้นที่9ครับ ต้นนี้ เอานี่คือลักษณะต้นที่9ที่พอมาจิ้มไว้เทื่อแรก มันบ่มีเลยมาบ่พอ
บ่มีตอนจิ้มนั้นบ่มี
ตอนจิ้มบ่มีเลยนะครับ
ใส่ระบาดนี้ต้นที่10
ปล่อยขึ้น
มีบ่นอบัดนี้
มอนสิเบิดแล้ว
แม่นบ่ละติ ใส่
น่า
นะครับ
สิเบิดแล้ว
หาบ่เห็นนะครับ
จากที่ว่ารอบแรกพ่อบอกว่าบ่เชื่อแม่นบ่
แม่นแม่น
ว่ามันสิได้เดือนหนึงว่ามันสิน้ำยางไหลออกแม่นบ่
ครับ
แล้วตอนนี้เฮ็ดทั้งหมด9ต้นน่ะพ่อความคิดของพ่อนี่เป็นจังไดบัดนี้
คิดว่าดีขึ้นอยู่ครับดีขึ้นอยู่
คิดว่าดีขึ้น
ดีขึ้นอยู่ครับมียางออกมาคือตัวนี้ขี้ไร่กว่าหมู่แล้วครับที่เขาทดลองมานี่เบิ่งมานี่
ครับ
ตัวนี้เห็นยางหน่อยกว่าหมู่แล้วนี่ คือจากที่จิ้มเบิ่งที่แรกตอนมามือมาทดลองจิ้มเบิ่งแล้วบ่มีน้ำยางออกมาเลย
ครับ
บ่มีหยดออกมาเลย ตัวนี้เริ่มมีให้เห็น แต่ว่าตัวอื่นๆที่ลองมากก็มีน้ำยางหลายกว่านี้นะครับ
ครับแต่ต้นนี้คือที่พ่อเฮ็ดนี่คือหนักสุดละ
นักสุดแล้วจนฟ้าถิ่มมาหลายปีเลยครับ
ส้มสุดนะครับขนาดกรีดจังซี่ก็ยังบ่มีห้อยนะครับถ้ามีห้อยมันสิเป็นดำๆมันบ่พอ นะครับมื้อนี้ก็ เฮานะครับขึ้นมาอยู่อำนาจเจริญ มาอยู่กับคุณพ่อพนม ได้จ้างเว้าจ้างเฮ็ดบ่นี่
บ่ได้จ้างแล้ว
ได้เสียเงินบ่
บ่ได้จ้างบ่ได้เสียหยังหรอกครับ
บ่ได้จ้างบ่ได้เสียนะครับนะครับเกษตรกรท่านใดนะครับที่เบิ่งณตอนนี้เนี่ย พูดถึงว่าโอ้ยแม่นแล้วเพิ่นไปจ้างกันเฮ็ด
โอ้บ่แม่นบ่แม่นครับ
โอ้บ่แม่นบ่แม่นครับ
บ่แม่น <laughs> คุณ
เกษตรกรตัวจริงเลยเหรอครับ ผมก็เฮ็ดแบบเว้าแบบตรงไปตรงมานะครับถ้าบ่ดีก็บ่อยากให้พี่น้องได้เฮ็ดหลักปั๊บกับกันบ่ดีคือขาผ่านไปเลยโลด
ครับ แล้วที่เฮ็ดมาล่ะมันเป็นจังได
เฮ็ดมานี่ก็ พอใจระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าบ่ทันได้บอกว่าเต็ม 100% นะครับความคิดของผมนะครับ
ครับผม
บางที่ว่าสิดีแต่ยกต้นๆบ่เฮาต้องเบิ่งไปอีกจักเดือนหนึง
ครับ
มันสิยืนระยะว่าแล้วก็ถ้าปกติแล้วยางมันมื้อต่อไปมันสิมากกว่านี้นะครับถ้าปกติแล้วยางมันสิเพิ่มมามื้อมีที่3ที่4มันสิสูงขึ้นเรื่อยๆครับคือตัวนี้คือยางตัวนี้ถิ่มมาหลายปีแล้วครับนี่
ครับผม เพราะจากปกติของพ่อบอกว่าสวนของพ่อนี่10 มีดยังสิเต็มแม่นบ่
โอ้ยแม่นครับยางน้อยต้อง10แล้วครับจังสิได้เต็มถ้วยน้อยๆนี่ครับนี่
อย่างน้อยอย่าง10 มีดนะครับจะกี่เต็มโป๊ะน้อยๆนี่ว่าซั่น
มันเป็นยางพื้นที่อยู่โคกนะครับมันเป็นหน้าเก่าเป็นดินบ่ดีนะครับมันยางบ่สมบูรณ์ อันนี้ไปเทียบกับพวกดินป่าดินดงเพิ่นนั่น
ครับผม
มันสู้บ่ได้นะครับ
ครับผม ทั้งหมดนี่4 ไร่พอนี่ตายประมาณจักต้น
โง่หลายอยู่เด้
สนะนะครับถ้ากรีดได้เรื่อยๆทุกวันเก็บไปขายทุกวันได้เงินหลายบาทมันบ่พอ
ก็ พอได้ใส่น้ำอยู่
แต่นี่ก็
เทียบตอนนี้ก็คือมันดีกว่าเขานะครับ
ครับผม
<laughs> ก็เทียบตอนนี้ดีกว่าเขาแน่นอนนะครับยาง
แม่นอยู่ดอกเนาะ ถ้า100 คะแนนนี่ให้จักคะแนนก็
เอา50ซะก่อนครับมื้อนี้
เอา50ซะก่อนครับมื้อนี้
แต่ว่าก็เห็นแล้วจากที่ว่าบ่เคยเห็น
ตอนนี้คือเห็นว่าดีขึ้นนะครับ
นะครับ
ผมก็บ่ได้ยืนยันว่า 100% นะครับเบิ่งไปอีกระยะเวลา
ครับผม มื้อนี้ก็นะครับได้คุยกับคุณพ่อพนมแล้วเห็นแปลงของเพื่อนแล้วนะครับกับผู้ใดนะครับที่ มีปัญหาเรื่องยางตายหนึ่งเนาะ ยางตายหนึ่งน้ำยางไหลบ่ค่อยดีน้ำยางไหลหน่อยนะครับทักเข้าไปในเพจนะครับพ่อหมอเกษตรนะครับพิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตรเลย Facebook YouTube นะครับจะเห็นเลยเด้งขึ้นมาเลยนะครับจะลงไปแก้ปัญหาทุกพื้นที่ ทุกแปลงนะครับที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเพราะว่าพ่อหมอ มีผู้เดียวแต่ว่าลูกศิษย์ก็ส่งลงไปเรื่อยๆอยู่นะครับมันก็เก็บตามว่าท่านนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อพนมนะครับเนาะที่มากรีดนะครับที่มาพิสูจน์ให้กับท่านอื่นเขาเบิ่งนะครับเนาะสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ